รถเก็บขยะของกรุงเทพมหานครกำลังทยอยเดินทางนำขยะเข้ามาทิ้งที่โรงงานกำจัดขยะมูลฝอยอ่อนนุช เพื่อรวบรวมนำไปฝังกลบที่บ่อขยะอำเภอพนมสารคาม ซึ่งมีปริมาณขยะประมาณ 9,700 ตันต่อวัน โดยมีชาวบ้านส่วนหนึ่งเข้ามาคัดแยกขยะที่สามารถ Recycle ได้ เพื่อนำไปขายให้กับร้านขายของเก่า เป็นการหารายได้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ไม่แน่นอนค่ะพี่บางทีก็200กว่าบาท300แล้วแต่ เพราะว่าวันไหนเขาไม่เก็บสินค้าเราก็ได้เยอะแต่พวกหลังรถเขาไม่เก็บสินค้าเนี่ยแม่บ้านไม่เก็บเนี่ยถ้ามาทิ้งที่นี่มันก็ได้เยอะ
ความรับผิดชอบในการจัดเก็บขยะของกรุงเทพมหานครมีค่าใช้จ่ายอย่างมาก ในแต่ละปีต้องใช้งบประมาณกว่า 4,000 ล้านบาท แต่ถ้าประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ ก็จะเป็นการลดจำนวนขยะ
ตอนนี้เรากำลังจะสร้างศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะที่อ่อนนุชเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะและเอาขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่
รถซาเล้งเก็บขยะเป็นอาชีพที่เราคุ้นตา อีกทั้งบางรายก็ยังรับซื้อขยะ Recycle จากชาวบ้านด้วย ทำให้ประชาชนทั่วไปสะดวกในการขายขยะ Recycle
น้องสาวบอกว่าป้ามาขายของในวันละ100 200ไปหาเก็บของเก่าไหม ทีนี้ตอนแรกมาเนาะป้ามีมา600ป้าก็ต่อทุนมาเรื่อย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 มันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ ทีนี้พอมีทุน600จาก600ก็เป็นพันทีนี้ก็จ้ะทีนี้ก็เล่นหลักพันเรียกหลักหมื่นแล้ว
อาชีพเก็บของเก่าขาย บางคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำ แต่ความเป็นจริงแล้ว เป็นอาชีพที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่ง ด้วยการลดปริมาณขยะให้กับชาวกรุง ที่ขยะทุกวันนี้แทบจะล้นเมือง ร้านศูนย์บาทเป็นร้านที่มีรูปแบบการรวมตัวกันของชาวบ้าน เพื่อลดภาระค่าครองชีพของคนในชุมชน ด้วยการนำขยะ Recycle มาแลกกับสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องใช้เงิน
พอดีรู้จักกับยายบ้านนี้เขาไปเซ็นข้าวเซ็นไข่เขา เขาไม่ให้เซ็นแล้วเขาก็ด่าว่าให้พอเสร็จสุดท้ายเราก็เลยถามว่าเรามาทำเป็นร้านค้าคัดแยกขยะแล้วก็เอาขยะไปขายแล้วก็ซื้อสินค้าเข้ามาทำเป็นสหกรณ์เล็กๆดีไหมเพื่อแก้ปัญหาในชุมชนสมาชิกทุกคนเขาก็บอกว่าเห็นด้วย
ขยะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เนื่องจากประชากรที่เพิ่มขึ้น การบริโภคที่มากขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันจัดการกับขยะที่เกิดขึ้น ด้วยการใช้ประโยชน์จากขยะให้มากที่สุด